กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็มาติดตามตัวเลขกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์อีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคุณยายบอกว่าฝันดีแห้ง พอเที่ยงว่าจะกลับแล้วว่าฝันดีแห้งอยากเอาให้พอเที่ยงไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่อง ฝันดีแนวใดนอฝันดีเป็นเลขตัวใหม่บ่หรือว่าฝันดีเป็นเลขตัวเก่า ต้องไปฟังครับท่านผู้ชมเราต้องไปฟังจากปากคุณยาย ซึ่งถ้าคุณยายบ่ฝันคุณยายจะบ่เว้าสู่ฟังยินดีได้ครับท่านผู้ชมบ่แม่นว่าจะแต่งเติมเอาขืนมาบ่แม่นครับคุณยายจะบอกแต่เป็นความฝัน อย่างงวดก่อนๆที่เคยมาถามกับคุณยายคุณยายบ่ฝันกะบอกว่าบ่ฝันครับฉะนั้นแล้วงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นอยากให้เอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องกะไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าคุณยายฝันดีแนวใดในเลขตัวใดตัวเก่าตัวใหม่ ต้องไปฟังจากปากคุณยายพร้อมๆกันครับผมเนาะตอนนี้พอเที่ยงยืนอยู่หน้าบ้านของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับผมไปเดินทางเข้าไปหาคุณยายครับผม ครับกราบสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาย ที่แรกพอเที่ยงว่าสิเดินทางกลับไปได้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าคุณยายว่าฝันดีแห้งโอ้ยฝันดี ฝันดีตัวนี้แสดงว่าเลขต้องเข้าแน่นอนหรือว่าเป็นเลขตัวใหม่ที่คุณยาย พระภูมิเจ้าทีมาบอกแน่นอนครับท่านผู้ชมเนาะไปครับไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกัน ว่าคุณยายฝันดี ตัวใดที่จะให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเด็ดๆไปครับ กราบสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยได้ยินแต่ว่าจมป้าน้อยว่าฝันดีป้าแมวว่าฝันดีแห้งคุณยายสองเจ็ดศูนย์
อ่า อืม
งวดนี้ฝันดีคัก
ฝัน
จังได้กะ
เมื่อคืนนี้ ฝันงู สิแม่นนี่ก็บ่จัก
เจ้าที
เป็นเป็นงู
โอ้ปู่ศรีสุโธ
เป็นงูเห่า มาสองตัวเฮี้ยงกันมาอืม
ครับ
เฮี้ยงกันมามา มาหยุดอยู่นี่ มาดีหรือมาร้าย
อ๋อ คุณยายถามี
มาด คุณยายถาม อืม
อืม
มาดี
ครับ
มาให้โชคมาให้ได้เงินเพิ่นื
อ ม
ว่าไปเลี้ยวเบิ่งเพิ่นยกผึ้งออกเนาะ
โอ
งูเห่า
้
ผึ้งออก เลขหนึ่งเก้าอยู่ บนเพิ่นผึ้งออก
โอ้ตรงข้อเพิ่นนี่
ตัวบักใหญ่ เลขหนึ่งเก้า
ที่พึ่งนั่นพึ่งจักตัวพึ่งตัวเดียวหรือสองตัว
สองถึงสอง
ทั้งสองตัวเอาแต่ว่าเห็นตัวเลขบ่นี่เห็นเห็นอยู่
เห็นตัวเดียว
โอ้เห็นอยู่ตัวเดียว
เห็นอยู่ตัวเดียว
ตัวหนึ่งบ่เห็นวันซะ
บ่ แต่ว่าเฮี้ยงกัน
อืม แต่ว่าให้ผมถามเนี่ยคุณยาย คือแต่เก่าแต่ก่อนตั้งแต่ตั้งศาลมานี่เพิ่นเคยมาหาคุณยายบ่
บ่เคยนี่พ่วมมา
ส่วนมากเพิ่นจะไปหาแต่ป้าแมวแม่นบ่
แม่น นี่พ่วงมา
แต่ว่าได้ยินอยู่ได้งวดหนึ่งว่าป้าแมวเพิ่นจุดธูปเพิ่นได้แม่นบ่
ได้ ได้
ได้จากปู่ศรีสุโธนี่ล่ะเนาะ
ได้อยู่ ได้ แต่เลขน้อยเพิ่นก็ยังได้
อืมเลขต่างประเทศ
อืม
อืม
สี่แปดสี่สองแปดสองสี่มันออกแปดสองสี่
โอ
มือมือ้ว่านน่ะหมอคือมือ
โอ้มันมันออกตัวนั้นเลยบอกคุณยาย
นั่นล่ะ
เลขที่คุณยายบอกนั่น
นั่นล่ะที่ยายฝัน
โอ้แสดงว่า
ออกเลย
แสดงว่าเลขตัวนี้ของคุณยายบ่เนี่ยครับอาจจะเข้าก็ได้เพราะว่าส่วนมากจะไปต่างประเทศก่อนจะกลับมาไทยเนาะคุณยายเนาะเลขชุดจังซี่นี่
ทั้งสามตัว ดูว่า อืม แมนแมน มันเป็นจังซั่น
อ
อืมอืมื
ม
อืมนี่สองสองคือเก่า
สองคือเก่า
อืม
เพิ่นมาสองสอง
อืม แปะคันคัน
สององค์คือเก่าเนาะ
คันแปะอยู่เขมรเขาปัวแม่นบ่งูน่ะเขาเอิ้นปัวปัวกับแปดเขาว่า
โอ
สอ้งแปดคือเก่า
โอ้
อืม
ก็สี่สองแปดตัวเก่าแล้วก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หรือเพิ่นจะมาให้ล่างบ่หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าลาง
ก็บ่แน่แน่เนาะ
งูงูตัวหนึ่งนั่นบ่บ่ออกเสียงบ่ออกเลขนะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าลางลางเห็นบ่
หลังหลัง
งูตัวหนึ่งนั่น
อ๋อที่เพิ่นมานำกัน
มานำกันตัวนี้ตัวออกเลขอันสิบเก้านี่บ่บ่บ่ฟู
บ่เว้าบ่หยัง
บ่เว้าอืม
อ๋อ
เว้าผู้เดียว
แสดงว่าผัวกับเมียเพิ่นเนาะคุณยายเนาะ
ผัวกับเมียนี่ยายก็คิดว่านี่แหละ
อืม ครับ
อืม
เพราะว่า
เพิ่นเฮียงกันมา
แต่ก่อนตั้งแต่บ่ทันได้มีเพิ่นก็ไปเข้าฝันเนาะคุณยายเนาะไปเข้าฝันว่าเพิ่นมาอยู่นำเนาะ
เข้าฝัน นั่นล่ะ
เพิ่นมาอยู่นำจะว่า
อืม
ไปหาครูบาอาจารย์น่ะเพิ่นก็ได้ทวงนำป้าแมวว่าต้องตั้งศาลให้เพิ่น
อืม อืมต้องตั้งให้เพิ่น
ต้องอัญเชิญเพิ่นมาอยู่
อืม
จนว่าได้นำเอานาคน้อยเป็นคนมาเอาเฮ็ดให้เนาะ
นี่นี่ก็บนให้เพิ่นคือกันเด้
มนต์อยู่บ่คุณยาย
คันถือสิเฮ็ดให้งาม
โอ
ถือ้สามโตได้
ให้ให้ใส่เป็นสีทองเลยเนาะ
นั่นแหละบนเพิ่นเด้
ก็ธรรมดาเนาะคันบ่มีคันบ่เฮ็ดให้มีโชคมีลาภก็จะเอาไสมาเฮ็ดให้เนาะ
อืม มันบ่มีได้ จะเอาใส่มาเฮ็ดบ่มี
ครับก็จังคุณยายที่จังคุณยายภูมิเจ้าที่นั่นล่ะเนาะ
อืม นั่นแหละเห็นบ่จังได้เฮ็ด
ก็ ครับ
อืม
คันมันได้มาก็ได้เฮ็ดให้
จังซั่น ก็ได้เฮ็ดให้
อืม
บ่ยาก
คันบ่ให้มันก็บ่มีปัญญาสิเฮ็ดีให้
บ่ม อืม
แม่นแม่นความคุณคุณยายเด้เด้
อืม แต่สิซื้อกินก็ยังยากผู้เฒ่าอืมเออแม่นติ
<laughs> ลางมื้อก็ป่วยครับท่านผู้ชมน
โอ้ย
อนว่าจักไข้จักหนาว
อืมโอ้ย
เพิ่นมีคุณหมอมีพยาบาลประจำตัวตัวมื้อนี้จักไปไสบุ
โอ้ยไปบ้านยายพุ่น
<laughs> เหลนเหลนครับน้องเป็นโน่
อ๋อ เหลน อืม อืม
อันพยาบาลประจำตัวเนาะ
โอ้ย
เพิ่นมาเพิ่นเพิ่งมาเมื่อคืนนี่บอกคุณยาย
มาเมื่อคืนยังว่า
เมื่อคืนนี่วันพระพร้อมเด้
มันนั่นแหละ
อืม
คันมาวันพระนี่แน่นอนเลย
อืมอืมอืม
อืม
งูขึ้นบ้านป้าป้าเคยได้เงินแสน
โอ
ได้ได้
้
อืม
ป้าป้าเคยได้วันสาคันคัน
คือได้
คันคันมีเพิ่นมาหาจังซี่นี่
อืมได้
ตะกี้นั่น ตะกี้อันยายเราฝัน งูมันมาเกยอย่างนี้โอ้ยถือเลขว่าซั่นเนาะ
อืม อืมโอ้ย
แน่
อ้าวเว้าโลดก็เว้าโลดบ่เป็นหยังดอกก็ธรรมดาเฮานี่ล่ะจากก็กินสิเป็นอีหยังเนาะเอาเว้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 าที่ว่าเคยเคยเคยได้นั่นมัน
คันอัน อ่า ซื้อ ซื้อได้หลายก็ได้หลาย
เคยได้
ได้ได้ลักษณะจังได
ฝันเห็นงูอ่ะ
ได้
ยายมันฝันฝันเห็นงู
ออกตรงแท้เด้
โอ๊ย
อืม
เว้าพูดถึงเนาะตะกี้นั่นเนาะ
ครับ
อืม
คันแต่เดี๋ยวนี้ป้าก็บ่ฮู้ว่ามันสิจั่งใดล่ะ
มันก็สิคือเก่าแล้วภูมิเจ้าที่เฮาดี
ก็คือ
อืม
ก็คือยายเราฝันเห็นน่ะป้าว่ามันผัวเมียเพิ่นมา
มา
แม่นปู่ปู่ศรีสุโธแม่นบ่
แม่นเลยล่ะ
แม่น
อืม
ป้ามั่นใจแม่นบ่
ป้าจุดธูปได้อันเมื่อวาน
อืม
ป้าก็
ก็ยังออกเนาะ
สี่อ๋อตรงๆสองสี่
อืม
โอ้ต่างประเทศ
ต่างประเทศบัดนี้
สอง สี่
อืม
ห้าบาทสิบบาทเนาะ
มันออกแปด
ครับก็
ก็เล่น
สอง
ธรรมดา
บัดนี้ก็ ป้าว่าเอ้า เลขหกมันไปไสล่ะ ป้าก็ถือทั้งเก้าสองเนาะ
อืม
เมื่อวาน
โอ้
อืม
เก่งขนาด
เพิ่นได้สิบบาทตัวเมื่อวาน
เก่งขนาด
บอกให้เพิ่นนอกอยู่สองสี่
ป้าก็นอนนำกันกับยายนี่ล่ะบัดป้าก็ไป จุดธูป
เอาคือคือคือจังสั่นบาดคือปลาจังสั่น
เพิ่นก็มาฝันในนี้ เพิ่นบอกให้ฟังแต่ดึกๆเพิ่น
ฮะ
ครับ
ว่าโอ้ยงูมาหา
คือใส่จังสั่นล่ะน้อ
แบบโอ้ยงูอีหยังซะมาใหญ่แท้ล่ะ แต่เพิ่นก็พูด
ฮะกลับแล้ว
แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้เฮาแม่นบ่
บ่
เว้าเป็นสำนัก
อืมมาดี
เอาก็มาดีคือมาหลายมาดี
เว้าเป็นพร้อม
บอก
เออ คุณยายเว้ามาตรงนี้ผมคิดพ้อ ที่ว่าช่วงหนึ่งที่พาป้าไปหา
กลับไปแล้วค่ะ
พระอาจารย์อยู่บ้านหนอง
กลับแล้วค่ะ
บ้านจำหนักเนาะ
จำนั่น
บ้านจำนั่น
อ่า
แม่นอยู่งวดนั้นที่เพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างครับท่านผู้ชมเข้าสามตัว ที่เพิ่นว่ามี องค์ปู่พญานาคไปหาเพิ่นก็เป็นงูเห่านี่คือกันเนาะป้าเนาะ
แม่แม่เป็นงูเห่าเนาะ
ที่เพิ่นถ่ายไว้ให้เบิ่งเนาะเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับท่านผู้ชมงวดนั้นได้ทั้งบน
แม่
นี่ก็สิทั้งบนทั้งล่างเขา
ทั้งล่างได้ทั้งสามตัว
เพิ่นก็เอ๊ะเอ๊ะอยู่เมื่อคืนป้าก็บ่ปากกันนะ
เบิ่ง
อื
บ้านนี้ป้าสิลุกมานึ่งข้าวยายยายเพิ่นว่า
ม
เพิ่นละฝันว่างูมาทั้งคู่เพิ่นว่า ใส่กางเกง งามงามงูอีหยังซะมางามแผ่เบี้ยออกว่าซั่น บ่เฮ็ดหยังดอกมาดีมาดีเพิ่นว่าเนาะ
โอ
เพิ่นส้อนให้ฟัง
อืม
เอาอีหลีสมบ่ยายก็เลยเว้ากัน อีหลี บาดเพิ่นว่าเพิ่นก็งูนั่นก็เว้าสาบสาบเพิ่นว่าเดี๋ยวแต่ว่าเหลียวไปเบิ่งก็เห็นในนี่เพิ่นนำนะ
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นสอนให้ฟังเด้
อืม
เห็นหนึ่งเก้า
ลางเพิ่นว่า
โต โตลาง
ล่าง
เว้าลางซ้ำเด้
หนึ่งเก้า
อืม มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปถามกับคุณยายอีกครั้งหนึ่งครับผม ว่าที่เห็นนี่
ซื้อล่างคน
แต่ก่อนนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อแม่นบ่คุณยาย
บ่
บ่เคยมีจักเทื่อแม่นบ่ที่เพิ่นจะมาหาแม่นบ่
บางทีไปหาซื้อบ่ได้เลยบ่มีเลย
อืม
นั่นบ่มีหนึ่งเก้า
โอ้คุณยายนี่ยังมั่นใจเป็นเลขที่ว่าเป็ดน้อยมาบอกแม่นบ่
มัน
สี่สองแปดเนาะคุณยายเนาะ
อืม
สี่สองแปดครับที่เป็ดน้อยมา
นี่นี่มันมันใกล้สิฮอดปีใหม่มันสิเข้าทั้งล่างทั้งบนอีกเด้
โอ้
อืมมันเคย
ครับ
อืม
เพราะว่าคุณยายเคยได้มีโชคมีลาภก่อนจะถึงปีใหม่
เคย ก่อนปีใหม่
อืม
ตั้งแต่กี้คันงูมาหาบาดถึงเลขหลาย
โอ้แม่นบ่ปะแม่นบ่คุณยาย
งูมีพิษซ้ำ
อืมคันงูมีพิษมาหาถือว่าได้โชคได้ลาภใหญ่แม่นบ่คุณยาย
อืม โชคถูกถูก
อ๋อ
อืมได้อืม
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับมันก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม อืม แม่น แม่น
คุณยายคุณป้า
คันคือยายนี่เชื่อแล้วยายเคยเคยอันนี้
อย่างคุณยายคุณป้าที่เพิ่นอยู่นี่เป็นพระภูมิเจ้าที่
อืม
แต่หลายปีที่ผ่านมาคันใกล้ปีใหม่เพิ่นมักจะมีโชคมีลาภครับผม
อืม
อีกอย่างคันฝันเห็นงูพิษงูเห่า
งูเห่า
ก็เป็นไงเว้าง่ายๆซะครับท่านผู้ชมค่าบ้านเฮาก็จะเอิ้นว่าเป็น
โชคใหญ่ อืม อืม
ปู่พญานาคเนาะคุณยายเนาะเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
อืมแม่น แม่น
อืม
ปู่พญานาค
ครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ
อืม
ส่วนตัวเลขนั้นก็คุณยายก็บอกอยู่แล้วล่ะครับก็ว่าที่ว่าเป็ดน้อยมาหา
นั่นแหละ
เป็ดน้อยมาหามาบอกสี่สองแปด
อืม
สี่สองแปดแต่ว่ามื้อคืนนี่คุณยายเห็นอยู่ที่ข้อปูที่ว่าปูก็ได้แม่นครับท่านผู้ชมก็คือหนึ่งเก้าเพิ่นก็บอกว่าล่างล่างอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาลองเบิ่งครับผมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางคุณยายเพิ่นก็อยากแบ่งปันครับท่านผู้ชมถ้าเพิ่นฝันเพิ่นก็อยากบอกสู่ฟัง
อืม บอกบอกคักอีหลี แม่น อืม
ว่าตามตรงจังซี่ล่ะถ้าบ่ฝันนี่พอเที่ยงถามอยู่สามเทื่อสี่เทื่อก็บ่เว้าครับผม
บ่บ่ บ่ บ่รู้ดอกอืมอืมบ่รู้เด้อ
เอาครับผม พอเที่ยงก็จะสรุปตัวเลขให้ฟังครับผมก็คือจังคุณยายบอกล่ะครับเป็ดน้อยมาง่อยเอิกตอนคุณยายนอนอยู่มาบอกสองตัวครับคุณยายก็แปลให้เป็นสี่สองแปดไปหาซื้อเด้ออยู่หน้าธนาคารกรุงไทยมันเหลือใบเดียวว่าซั่นปรากฏว่าไปหาก็เหลือใบเดียวอีหลีครับ
เหลือใบเดียวอีหลีอืม
<laughs> ฉะนั้นแล้วก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพอเที่ยงกับคุณยายก็ให้แค่เป็นแนวทางครับผมเนาะเป็นแนวทางครับซึ่งคุณยายก็เคยได้อีหลีเพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภต้อนรับปีใหม่ไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะคุณยายก็อยากแบ่งปัน
อืม เคยได้ อืม
อยากแบ่งปันครับ
แบ่งปัน
เฮาคันได้โชคมาแบ่งปันให้คนอื่นก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่ตัวเองอยู่แล้วครับท่านผู้ชมแก่ครอบครัวเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณยายครับผมที่ให้ข้อมูลให้ตัวเลขเด็ดๆเนาะซึ่งตัวนี้จะเป็นเลขล่างครับหนึ่งเก้านี่เห็นอยู่ข้อของปู
แม่น อา สาธุ อืม อืม
แต่บ่ฮู้จักว่าปูองค์ใดแต่ว่าคิดว่าเป็นปูพญานาคล่ะครับเนาะ
อืม อืม
ครับผมคลิปนี้พอเที่ยงก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่อง
แม่น
สตาด้า channel หรือว่าไอสตาร์ channel ขอให้ทุกท่าน ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อครับในปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปตลอดชาติ มั่นหมานกันสุขสุขคนบ่ว่าจะคิดการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทำงานก็ให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆค้าขายไก่ขายดับขายดี
อืม
โชคดีตลอดปีตลอดไปล่ะครับผมคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนาะมันก็เป็นแค่ความฝันครับผมท่านผู้ชม
อืม
ก็ลองเบิ่ง กับบ่แน่ครับความฝันอาจจะเป็นจริงก็ได้ครับสามตัวตรงๆสองตัวเป๊ะๆนั่น
มัน มันก็เคยอยู่นะ อือ
คุณยายว่ามันก็เคย
อืม
อย่างสั่นที่ล่ะครับ
คันมาเป็นโตจั่งซี้มัน มันเคย
ก็ครั้งแรกอีดีที่มาเจอกับคุณยายกะคุณยายก็บอกอีดีครับสองเจ็ดศูนย์เป๊ะแห้ง
อืม
ออกสองเจ็ดศูนย์บ่เปลี่ยนจักหน่อยเลยครับท่านผู้ชม
อ้อ
ไปครับเอา ไปอีดีละครับจะเดินทางกลับแล้วบัดนี้
จ้ะ
ได้หยุดมาเอา
<chuckles>
<laughs> อามือเนี่ยไปทางไม้ครับผมเพื่อว่าได้มือได้ไปทางไม้ก็เลยต้องเอาเก็บเอาน้ำคุณยายไปให้
เออ อา เออ
ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันก่อน